ว่าแม่อยู่จังใดน้อ อยู่ดีสบายอยู่บ่หรือจังใด คันเห็นผู้อื่นเฮ็ดแนวนี้นั่นพ่อแม่บางคนก็น้อยใจ ลูกบ่ค่อยเอาใจใส่ อันนี้เรียกว่าผู้เฒ่าว่าเว เพราะความจริงนั่นคนเฮานั่นมันมีอยู่สองส่วนธรรมดา ส่วนของร่างกายนี่ส่วนหนึ่ง ส่วนของจิตใจนี่อีกส่วนหนึ่ง มันคนละอย่าง ความทุกข์ก็คนละอย่าง ความสุขก็คนละอย่าง บางคนก็อาจสิมีร่างกายสุขภาพสมบูรณ์ แต่สภาพจิตใจอาจสิบ่สมบูรณ์ก็ได้ บางคนอาจสิร่างกายบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด แต่ว่าสภาพจิตใจน่ะสมบูรณ์ก็ได้ บางคนร่างกายอาจสิสมบูรณ์ จิตใจก็อาจสมบูรณ์ก็ได้ แต่บางคนทั้งร่างกายก็บ่สมบูรณ์ สภาพจิตใจก็บ่สมบูรณ์ก็ได้ ที่นี่ความทุกข์ ผู้ใดร่างกายบ่สมบูรณ์ และจิตใจบ่สมบูรณ์เนี่ย อันนี้เป็นทุกข์หลายกว่าผู้อื่น เรียกว่าทุกข์ทั้งสองทาง ดังที่พวกเฮาทั้งหลายได้เห็นคู่มือนี่ล่ะ ร่างกายก็บ่สมบูรณ์ คือหมายถึงว่ามันโรคภัยไข้เจ็บ หรือบางที่อาจสิพิการ ตามเหตุตามปัจจัย เป็นบาปเป็นกรรมที่สร้างมา อาจสิตาบอดหูหนวกเป็นต้น ตาบอดแล้วยังบ่พอ หูหนวกแล้วยังบ่พอ ใจภายในก็บอดนำ ตาภายในก็บอดนำ หูภายในก็บอดนำ อันนี้ทุกข์หลายประเภท ชีวิตนี่เกือบสิบ่มีค่าอิหยังเลยพุ่นละ อยู่ลักษณะคือกันกับสัตว์อบาย ร่างกายเป็นมนุษย์ แต่สภาพจิตใจเนี่ยคือกันกับอยู่ในอบายภูมิ หาความเจริญบ่ได้จักอย่าง ทั้งร่างกายก็บ่เจริญ ทั้งสภาพจิตใจก็บ่เจริญ นี่เป็นแนวนั้นก็มี ส่วนผู้ใดมันร่างกายอาจสิสมบูรณ์ แต่สภาพจิตใจอาจสิบ่สมบูรณ์ อันนี้ก็บ่ต่างอิหยังกับพวกเปรต เปรตอีกประเภทหนึ่ง ประเภทใดนี่ ประเภทที่โภคสมบัติมากมายมหาศาล แต่บ่ค่อยได้อยู่ได้กิน ลักษณะนั้น สภาพจิตใจนี่หาสมบูรณ์บ่ได้เลย คือหมายถึงความเย็น ความเยือกเย็นแห่งจิตใจ ความผ่องใสแห่งจิตใจ สิบ่มีจังซี้ ถึงว่าสิอยู่ใน โภคสมบัติปกครองโภคสมบัติเครื่องกับเปรตเฝ้าทรัพย์ ลักษณะจังซั่น เพราะฉะนั้นจึงหาความสุขก็บ่ได้ ทีนี้บางคนร่างกายอาจสิบ่สมบูรณ์ อาจสิตาบอดหรือหูหนวกเป็นต้น แต่ว่าสภาพจิตใจนั้นสามารถที่ อยู่ด้วยความสงบเย็นได้ อาศัยศีลอาศัยธรรมเป็นข้อปฏิบัติ ก็สามารถที่อยู่ด้วยความสงบเย็นได้ ถือว่าร่างกายมันสิเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของบาปที่มันปรากฏ ผลบาปปรากฏนี่น่าคิด ถ้าว่าผลบาปมันปรากฏเนี่ย มันบ่ปรากฏแต่สภาพจิตใจอย่างเดียว มันบ่งบอกฮอดอัตภาพร่างกาย วิบากของกรรมเนี่ย มันสามารถที่ เฮ็ดให้คนเฮานี่แตกต่างกันได้ โดยที่บ่มีสิ่งใดที่ต้านทานมันได้เลยนะ วิบากกรรมเนี่ย แต่ว่าความจริงอยู่น้ำพ่อน้ำแม่ก็เกิดน้ำพ่อน้ำแม่ คู่เดียวกัน ก็แทนที่สิคือกันจังซี่นะ ก็บ่คือนะ ความจริงเฮาเอาแม่พิมพ์เนี่ย รอปูนก็ดีรอเอียงก็ดีออกมาเนี่ย คันแม่พิมพ์มันยังปกติคือเก่าอยู่นี่ มันบ่บิดมันบ่เบี้ยวเนี่ย มันก็สิออกมาคือกัน ก็สิบ่ต่างเอียงกันมาซั่นเนาะรอออกมา อย่างเขาเจ้าเฮ็ดพระพุทธสันติสุขเฮาอย่างสิ500องค์500องค์นี่เฮ็ดมาคือกัน100องค์ก็เฮ็ดคือกัน คือเขาเจ้าอัดรูปมาจังซี่ล่ะ ฟิล์มใบเดียวแผ่นเดียวกันก็ อัดออกมาก็คือกัน อันนี้ความจริงมันเป็นอย่างสั้น แต่ว่าคนเฮานี่แม่พิมพ์อันเดียวกัน แม่คนเดียวกัน คนหนึ่งเป็นหญิง คนหนึ่งเป็นชาย คนหนึ่งสูง คนหนึ่งต่ำ คนหนึ่งดำคนหนึ่งขาว คนหนึ่งร่างกายสมบูรณ์คนหนึ่งอาจจะร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์ คนหนึ่งอาจสภาพจิตใจ เยือกเย็น แต่คนหนึ่งอาจจะมีสภาพจิตใจที่ เป็นทุกข์เดือดร้อน จังสั่นก็มี ความจริงแม่ผู้เดียวกันนี่ก็น่าสิคือกันแน่อยู่ บ่น่าสิแตกต่างกันหลาย แต่ว่าคนเฮาเนี่ยมัน บ่ได้ หมายความว่าเฮามันอยู่ในแบบพิมพ์ อันเดียวกัน บ่แม่นแม่เนี่ยเป็นผู้สร้าง ความจริงนะ แม่บ่ได้สร้างลูก พ่อก็บ่ได้สร้างลูก แต่ว่าปรารถนาอยากได้ลูกคือกัน ทั้งพ่อทั้งแม่ พ่อก็ปรารถนาแม่ก็ปรารถนาอยากได้ลูก แต่ว่าพ่อนี่ก็เลือกบ่ได้ แม่ก็เลือกบ่ได้ คันพ่อแม่เฮาสร้างจริงนะสร้างเองอีหลีนั่น เพิ่นก็คือสิบ่สร้างเฮา ออกมาแล้วลำบากดอก เพราะว่าความฮักของพ่อของแม่นี่ปรารถนาเป็นอย่างมาก คือความสุขภาพ สุขภาพกายสุขภาพจิตของลูกสมบูรณ์ พ่อแม่จะต้องสร้าง อยากให้ ลูกนี่มีความเจริญทั้งร่างกายและจิตใจ อันนี้คือความปรารถนาของพ่อของแม่ คันเพิ่นสร้างเองอีหลีนั่นทั้งพ่อทั้งแม่นั่น เพิ่นก็สิเฮ็ดให้พวกเฮาทั้งหลายนี่เป็นผู้มีความงดงาม บ่มีหม่องติพุ้นล่ะ สมใจพ่อสมใจแม่ที่เพิ่นฮักเพิ่นแพง ที่เพิ่นถนอมมา แต่ว่ามันบ่เป็นจังซั่นความจริง ถึงแม้ว่าเฮาทั้งเบิดนี่แหละอาศัยสัมภวธาตุของบิดามารดา สัมภวธาตุของบิดามารดานี่บวกกัน แล้วก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้วิญญาณ คือวิญญาณของ ผู้ที่จะมาเกิดนะ สามารถที่จะเกิดได้ คันสัมภวธาตุของพ่อของแม่บ่สมบูรณ์ บ่มีสิทธิ์สิเกิด คันพ่อผู้ใดสร้างบาปมาแม่ผู้ใดสร้างบาปมา ย้อนไปกินแต่ลูกเขาพบก่อนชาติก่อนเนี่ยฆ่าแต่ลูก นกลูกหนูลูกปูลูกปลาฆ่าแต่ลูกกบลูกเขียด ฆ่าสารพัดฆ่าลูกเขานั่น กินไข่เขาแหละยังบ่พอกินฮอดแม่เขาก็มีลางเทื่อ คันทำกรรมตัวนี้มาบาปกรรมตัวนี้มันให้ผล ก็สิให้เฮ็ดให้พ่อแม่นั่นเป็นหมัน บ่สามารถที่ได้ลูกอีก นี่ชาดกอันนี้มีมากมายอยู่ใน พระไตรปิฎก พุทธเจ้าพระองค์ทรงยกมาเป็นตัวอย่าง ให้เนื้อความนี่กระจ่างชัดเจน แต่ว่าพ่อแม่เพิ่นบ่สามารถที่เฮ็ดจังซั่นได้ ลูกเกิดมาจังใด พ่อแม่ก็ต้อง ฮักต้องแพง บางเทื่อนี่พิการเนี่ยพ่อแม่ยิ่งสงสารหลายกว่าผู้อื่น พ่อแม่ก็ยิ่งสงสารหลายเพราะว่าซอยตัวเองบ่ได้บางเทื่อก็ดี พ่อแม่จะต้องเอาจิตเอาใจเป็นพิเศษย่านลูกน้อยเนื้อต่ำใจย่านลูก บ่สบายจิตสบายใจ อันนี้คือความฮักของพ่อของแม่ แพงปานดวงตาดวงใจ